ประเด็นที่ หนึ่ง กองทัพกัมพูชาซ้อมรบประชิดชายแดนไทย เมื่อนำ ยู อาร์ แอล ของวิดีโอไปใส่ใน InVid Verify ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ร่วมพัฒนาโดยสำนักข่าว เอ เอฟ พี เพื่อตรวจสอบเนื้อหาและที่มาของวิดีโอ ระบบจะแยกเฟรมภาพในวิดีโอเป็นภาพนิ่ง และนำไปค้นหารูปภาพใน Google ไม่พบภาพหรือวิดีโอที่มีเนื้อหาเดียวกัน โคแฟกจึงค้นหาต่อด้วยการใช้คำค้นภาษาไทย และภาษาอังกฤษใน TikTok และ YouTube พบวิดีโอหลายชิ้นที่มีภาพตรงกันกับวิดีโอที่กำลังตรวจสอบ ใน TikTok พบวิดีโอที่เผยแพร่โดยบัญชีผู้ใช้ นินสามเมื่อ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคำบรรยายสั้นๆว่า ที ห้าสิบห้า CAMBODIA Tank Cambodia ใน YouTube พบวิดีโอที่เผยแพร่ในช่อง มอนิน ความยาว หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ นาที อัปโหลดเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีภาพที่ตรงกับวิดีโอที่เผยแพร่โดยบัญชีผู้ใช้ TikTok Military C Kami เกือบทั้งหมด แต่ไม่มีรายละเอียดเกี่ยวกับเนื้อหาของวิดีโอ ในช่วงเวลาไล่เลี่ยกัน เจ้าของช่อง YouTube รายนี้ยังได้อัปโหลดคลิปวิดีโอการซ้อมรบอีกหลายชิ้น บางช่วงมีรถถังที่ติดธงชาติจีนอยู่ด้วย จึงมีความเป็นไปได้ว่าเหตุการณ์ในวิดีโอเหล่านี้เป็นการซ้อมรบร่วมของกองทัพจีน และกัมพูชาที่ชื่อว่า Golden Dragon ที่จัดขึ้นทุกปี สำหรับในปี สองพันยี่สิบ เว็บไซต์หนังสือพิมพ์ Khmer Times รายงานว่าการซ้อมรบร่วมจัดขึ้นที่จอกำปอด ระหว่างวันที่ สิบหกถึงสามสิบ มีนาคม แม้ในขั้นนี้จะระบุไม่ได้ว่าคลิปวิดีโอนี้เป็นเหตุการณ์ใดและเกิดขึ้นเมื่อไหร่ แต่ยืนยันได้ว่าภาพวิดีโอเหล่านี้เคยเผยแพร่ใน YouTube ปอตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้ว จึงสรุปได้ว่าผู้ใช้โซเชียลมีเดียในไทยได้นำคลิปการซ้อมรบนี้มาตัดต่อและเผยแพร่ซ้ำโดยให้ข้อมูลลวงเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันใกล้ชายแดนไทย
อย่าลืมกดติดตามช่องเราไว้ TikTok แอท เซกสามสามหนึ่งห้าศูนย์ ทางช่อง YouTube ชีวิตนอกกรอบ ใช้ชีวิตลั่นทุ่ง กดหัวใจ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปและนำเสนอข่าวสารใหม่ๆมาให้ชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ